สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีครับชื่อวีรชาติครับชื่อเล่นชื่อปิงครับ
คุณปิงนะคะ คุณปิงตอนนี้เรียนเอ็นอะไรอยู่คะ
ครับ ตอนนี้เรียน N1 อยู่ครับ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ครับ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับอยู่วิศวะ อีซูซุนะครับเป็นวิศวกรที่อีกบริษัทหนึ่ง
ค่ะ แล้วทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
ก็เนื่องจากในงานปัจจุบันนะครับต้องใช้ภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะครับต้องติดต่อสื่อสารกับทางคนญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาก็จะพูดได้แต่ภาษาญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น ควรที่จะสื่อสารกับเขาได้ครับเพื่อที่จะเอาไอเดียของเขามาต่อยอดกับงานของเราได้ครับ
ค่ะ งั้นคุณปิงมีแรงจูงใจเหรอคะถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็ ผมเคยเรียนกับอาจารย์แบงค์มาทีหนึ่งนะครับตอนสมัย N2 ตอนนั้นก็ไม่รู้จักอาจารย์แบงค์นะครับก็พอได้ผมเห็นข้อมูลของอาจารย์แบงค์จากอินเทอร์เน็ตก็ดูแล้วแนวทางการเขามีสอนแอบสอนในอินเทอร์เน็ตครับผมก็ดูแนวทางการสอนถ้าทางจะเข้าใจง่ายดีก็เลยลองไปเรียนดูครับก็โอเคแล้วก็ไม่ผิดหวังรู้สึกว่าเรียนแล้ว ได้อะไรหลายๆอย่างจากอาจารย์แบงค์ครับจนทำให้สามารถสอบ N2 ผ่านในการเรียนแค่ครั้งเดียว ก็รู้สึกประทับใจก็เลยมาต่อ N1 ครับ
ค่ะ เป็นไงคะคอร์ส
เลยหวังว่า
N1 เป็นไงบ้างคะ
จะผ่านด้วย ยากมากครับซึ่งนอกจากเรียนอาจารย์แบงค์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องขยันด้วยครับต้องตั้งใจแล้วก็เลคเชอร์แล้วก็ทำการบ้านตามที่อาจารย์แบงค์สั่งทุกครั้งถ้าทำได้จริงๆผมคิดว่าอาจจะผ่านก็ได้
<laughs> ไม่ยากอย่างที่คิด
<laughs> ยากอย่างที่คิด
<laughs> ถ้ามีความพยายาม ถ้ามีความพยายามนะคะแล้วก็มีเวลา
ถ้ามีความพยายามใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นการที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดหรือว่ามี pre-test ทั้งหมด3ครั้ง คุณปิงมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ จริงๆอาจจะไม่ชอบแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับเราก็จะ ไม่สามารถผ่าน N1 ได้ซึ่งถ้า N1 เนี่ยมันเป็นระดับที่เราต้องขยันต้องตั้งใจจริงๆ ถ้าถึงแม้เราจะมีความรู้ติดตัวมาอยู่บ้างแล้วก็ตามมันก็ไม่เพียงพอครับมันต้องมีความขยันตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้ครบทุกครั้งด้วยครับ
แล้วก็มีความอืดด้วย
คิดว่าถ้าเรามีสองสิ่งนี้เราก็สามารถผ่านได้แน่นอน
<laughs> แล้วต้องอืดด้วย <laughs> ทุ่มเทเยอะๆเลย
ใช่ต้องอึดด้วย ใช่ครับ
นะคะ เพราะเป็นสูงสุดเลย N1 นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
สนุกสนานดีครับอาจารย์ไม่ได้สอนอัดแต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดเราเรียนแต่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวทำให้สมองล้าแล้วก็เครียดได้ครับอาจารย์ก็จะมีแทรกสาระ วัฒนธรรมหรือว่าความรู้รอบตัวอะไรใส่ลงไปให้ทำให้เรา นอกจากรู้ภาษาแล้วเราก็ยังรู้อะไรหลายๆอย่างของคนญี่ปุ่นวิธีการคิดของคนญี่ปุ่นแล้วก็เรื่องแปลกๆที่เราไม่เคยเจอในวัฒนธรรมไทยอะครับก็สนุกดีครับ
ค่ะ
ทำให้เราเรียนโดยไม่เหนื่อยไม่เครียดเกินไป
ค่ะ คุณปิงมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่ช่วยสอนแล้วก็ทำให้ผมผ่าน N2 ได้ ในครั้งเดียวผมตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะต้องเรียน2ครั้งหรือเปล่าแต่ว่าผมก็สามารถผ่านได้ในครั้งเดียวก็ต้องขอบคุณวิธีการสอนแล้วก็ การเก็งข้อสอบของอาจารย์นะครับที่ผมได้ประโยชน์จากจุดนี้มาค่อนข้างเยอะในการสอบ N2 ที่ผ่านมานะครับต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ